เคยมั้ย ตอนเวลาคุยโทรศัพท์กับแฟน
เหรอ เออทำอะไรอยู่ตัวเองอะ กินข้าวยัง อืม อืม อ่ะพรุ่งนี้ไปไหน ไม่ไปหรอก มีอะไรอยู่อ่ะตัวเองอ่ะ ยังมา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  อืม อีเงาเงาเลย ตัวเองทำอะไร เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหานะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหา ยังมือ เนี่ย เออฮัลโหล เออเธอทำอะไรอยู่อ่ะ กินข้าวยัง ทำอะไรอยู่อ่ะ เออกินข้าวยัง ทำอะไรอยู่อ่ะ กินข้าวยัง ทำอะไรอยู่วะเฮ้ยมึงทำอะไรอยู่วะ ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อ่ะ นะ ทำอะไรอยู่ตัวเองอ่ะทำอะไรอยู่ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหา รักรักเออ
เติ้ลไปรดน้ำต้นไม้ด้วย
ไป โอเคโอเคแป๊บนึง
เติ้ล ไปล้างจานด้วย
เออบอกว่าตัวเองเดี๋ยวไปหา แป๊บเดียว ล้างจานอยู่ เออ ครับพ่อ เออ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว เออเออเออ
เหนื่อย
ฮะ
คุยอะไรทั้งวันนะ
โอ้ก็ดูพ่อดิใช้ทั้งวันเลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้ไปหาสาวสักที
หน้าอย่างเงี้ยใครจะไปเอา
เอาหลอกก็พ่อละกัน ฮัลโหลทำอะไรอยู่ตัวเองอะ เออแค่นี้ก่อนนะแบตจะหมดแล้ว ตัวเองวางก่อนเลย เออเขาไม่อยากวางตัวเองวางก่อน ก็บอกให้ตัวเองวางก่อนไง เออ วางเลย โอ้ยไม่วางอ่ะ เออวางเถอะ กี่ปีแล้วเนี่ยไอ้นี่โทรศัพท์ก็อึดจังเลยเนี่ย เออ แบบไม่วางจะวางแล้วนะ กูจะวางแล้วนะ ฮัลโหล ตัวเองทำอะไรอยู่ นะ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่เนี่ยตัวเองอะ อ่ะ อ่ะ เออเดี๋ยวไปหา พรุ่งนี้เออนั่นแหละ พอนี้ ฮัลโหล ตัวเองทำอะไร เออเขาคิดถึงตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปหา เออ อย่างนี้แหละ เออเดี๋ยวเขาก็ไปแป๊บเดียวเอง อืม อืมอร่อยอร่อยใช่เธอลูกชิ้นร้านนี้อร่อยนะเดี๋ยวพาไปกินอืม พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไป น้ำจิ้มรสก็เด็ดนะ อืม ใช่เธอ เออโอเคเจอกันพรุ่งนี้นะ ฮัลโหล เองทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อพรุ่งนี้ไปไหน เออเดี๋ยวไปพรุ่งนี้อ่ะ อ่ะเฮ้ยตกใจอะไร โอเคครับผมจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับผมถ้าใครเคยทำอย่างนี้ <laughs> หรือเคยเจอประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้เป็นเคยอะไรอีก คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ครับผม ผมจะพยายามทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม